ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกร ในช่วงที่มีดาวโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่าน ซึ่งอิทธิพลของตัวดวงดาวแต่ละดวงที่โคจรเข้ามาสถิตนี้จะทำมุมตรีโกณถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ให้ผลกับเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง ซึ่งก็มีตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส ดาวมฤตยู ดาวพุธ และตัวดาวศุกร์ค่ะ ที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้ ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะคะ ท่านมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศี ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ดาวเสาร์โคจรสถิตอยู่ในราศีกุมเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา เรียกว่าดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนของตัวพระราหู ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันกับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของเรือน การแสวงหาโชคโอกาสความสำเร็จในมุมของตัวการเงินก็จะมีเกิดขึ้น แต่กระแสการเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรค่ะ กระแสการเงินมีเข้ามาก็อาจจะมีเหตุให้จับจ่ายหรือใช้สอยออกไปกับการลงทุนหรือการทำอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสที่เขาโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา ดาวพฤหัสจะทำมุมตรีโกณถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกร จะได้รับอิทธิพลของตัวดาวพฤหัสแบบเต็มๆ โดยเฉพาะในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีดาวอาทิตย์มาเป็นตัวกระตุ้น ทำให้ดาวพฤหัสมีฤทธิ์มีกำลัง ดาวพฤหัสมีบทบาทความสำคัญกับเรือนชะตาของตัวท่าน เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะ เมื่อดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นภพสหัชชะ ดาวสหัชชะโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นภพปุตตะ การแสวงหาลาภผลผลประโยชน์จะมีเกิดขึ้น ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เรียกว่าการลงทุนการประกอบธุรกิจจะมีความโดดเด่น เจ้าชะตาท่านใดนะคะ ที่กำลังมีเรียกว่าจังหวะในเรื่องราวของการเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีพฤษภนี้ อิทธิพลของดาวพฤหัสจะให้ผลดี การแสวงหาโอกาสความสำเร็จจะมีเกิดขึ้น โดยเฉพาะดาวพฤหัสโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวมฤตยูที่โคจรเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภก่อนหน้านี้ เมื่อดาวคู่นี้เขาโคจรร่วมกัน ก็จะให้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลง เราเรียกดาวคู่นี้ว่าดาวคู่วิเศษ อิทธิพลของดาวคู่นี้จะส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกระดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นลงทุน หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เข้าไปศึกษาหาความรู้ในศาสตร์ต่างๆ ในเรือนของความเป็นภพปุตตะหมายถึงการริเริ่มการลงมือหรือการทำอะไรใหม่ๆ การแสวงหาโอกาสความสำเร็จจะมีเกิดขึ้น เจ้าชะตาจะมีไหวพริบปฏิภาณ มีสติปัญญา มีความคิดที่เรียกว่าเหนือกว่าคนทั่วไป ในการที่จะคิดวางแผนหรือมองการไกล การประกอบธุรกิจหรือทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้จะมีเกิดขึ้น บางท่านก็มีโอกาสที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆ ในเรื่องของความเป็นภพปุตตะก็หมายถึงสิ่งใหม่ๆ โชคลาภฟุกๆ ตลอดจนบริวารหรือคนที่อ่อนวัยกว่าก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหม่นะคะ เพราะว่าเรือนปุตตะถือว่าเป็นของชิ้นใหม่ๆ อาจจะเป็นยวดยานพาหนะหรือได้บริวารที่ดี อิทธิพลของดาวคู่นี้เมื่อเขาโคจรร่วมกันก็จะส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงการเปลี่ยนแปลง แต่จะให้ผลดีหรือจะเกิดขึ้น อิทธิพลของตัวดาวคู่นี้ก็ต้องรอกำลังของตัวดาวอาทิตย์ที่จะโคจรเข้ามาสถิตร่วมกัน ในช่วงของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนภพมรณะจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์ถือว่ามีตำแหน่งที่ดีแล้วก็มีกำลังมาก ทำมุมตรีโกณถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน เรียกได้ว่าอิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์จะมีกำลังนะจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่านตั้งแต่ในช่วงของที่ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีน ราศีเมษ และก็ราศีพฤษภค่ะ ตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์นะอยู่ในตำแหน่งที่ดี แล้วก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นมรณะ การเดินทาง การสัญจรนะ การเปลี่ยนแปลง ในช่วงระยะเวลานี้จะมีเกิดขึ้นได้ เรือนของความเป็นภพมรณะหมายถึง การพัดพรากการลาจากนะ มันไม่ได้หมายถึงการสูญเสียเพียงเดียวนะ อาจจะเป็นการพัดพรากหรือลาจากที่ที่หนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะประจวบเหมาะกับ ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเขาทำมุมสัมพันธ์กับดวงชะตาของตัวท่านทำให้ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็อาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยอาจจะไปได้ดีต่างแดน หรือบางท่านก็อาจจะจบจากงานเก่าเข้าไปรับช่วงงานใหม่นะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เข้าไปสานต่อธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจของครอบครัว หรือธุรกิจใหม่ๆที่เจ้าชะตาพึงจะกระทำหรือพึงจะลงทุนไป อิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเป็นเป็นดาวคู่มิตร ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้เจอมิตรสหายที่ดีเพื่อนเก่าหรือคนที่อยู่ต่างแดน คนที่อยู่ไกลจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภฟลุกๆในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมจนถึงต้นเดือนมิถุนายน ดาวอาทิตย์โคจรสถิตร่วมกับตัวดาวมฤตยู เราเรียกดาวคู่นี้ว่าคู่ปัญญา เจ้าชะตาจะมีไหวพริบปฏิภาณดีนะในเรื่องราวการงานในเรื่องราวของการลงทุน จะหยิบจับอะไรเรียกว่าจะมองการไกลนะมีไหวพริบปฏิภาณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวท่าน บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ เจ้าชะตาก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ คิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จ มีโอกาสที่จะมีลาภผลที่จะมีเกิดขึ้นได้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์จะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์มีอิทธิพลบทบาทกับดวงชะตาของตัวท่านค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ และเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะ ก่อนหน้านี้ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีเมษเป็นภพพันธุ เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปพูดคุยติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ หรือนะเข้าไปสานต่อในมุมของตัวธุรกิจการงาน กับผู้ใหญ่คนในครอบครัว แต่ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ เมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรให้ความมั่นคง ธุรกิจการงานในช่วงระยะเวลานี้จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะธุรกิจใหม่ๆนะคะ การริเริ่มลงมือทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ มักที่จะมีโอกาสเข้ามาค่ะ บางท่านก็อาจจะได้จับธุรกิจที่มีเรียกว่าความสวยงาม ธุรกิจที่มีเรียกว่าปัจจัยนะคะ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเกื้อหนุนเราอาจจะมีเกณฑ์ของการทำธุรกิจร่วมกับบริวารลูกน้องหรือคนที่อ่อนวัยกว่า หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นลงทุนหรือทำธุรกิจร่วมกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่อยู่ต่างแดน การทำธุรกิจในช่วงระยะเวลานี้ตามตำแหน่งของตัวดาวศุกร์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใหม่ๆ อะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นเทรนด์ในยุคสมัยนี้นะคะ ชาวราศีมังกร แล้วก็ลัคนาราศีมังกรเองก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่มีความหวือหวาก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจใหม่ๆนะคะ เป็นธุรกิจที่ขายไอเดีย ขายความคิดสร้างสรรค์ตอบโจทย์ แล้วก็เกี่ยวพันในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะ ทุกชนิดทุกรูปแบบก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะถือว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ ให้ผลของการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่าน และดาวศุกร์ก็ยังเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นกรรมะในมุมของตัวการงานในช่วงระยะเวลานี้ ก็จะมีความโดดเด่นค่ะ โดยเฉพาะงานใหม่ๆนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะมีงานที่สอง งานที่สาม หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่เจ้าชะตาจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน แล้วก็เมื่อทำธุรกิจหรือโปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จ เจ้าชะตาก็มีลาภผลมีชื่อเสียง มีโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาค่ะ ดาวศุกร์นะโคจรอยู่ในราศีพฤษภร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและดาวมฤตยู ดาวแต่ละดวงเมื่อเขาโคจรเข้ามาสัมพันธ์ถึงกันในลักษณะของการร่วมราศีเขาก็จะให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลทำให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสนะที่จะมีโชคลาภจากต่างแดนหรือโชคลาภจากการเดินทาง หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น หรือท่านใดที่มีโครงการหรืองานที่ทำมาก่อนหน้านี้ แล้วอาจจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ หรือเป็นงานที่ถูกพับโครงการไปนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้สนับสนุน แต่ในช่วงระยะเวลานี้ดาวคู่นี้เขาทำมุมสัมพันธ์ถึงกัน มีโอกาสที่โปรเจกต์หรืองานเก่านะที่ยังทำไม่เสร็จ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ารื้อฟื้น รื้อฟื้นนะคะ มาทำใหม่ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ดาวศุกร์โคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัส อันนี้ก็มีข้อดี เพราะเจ้าชะตามีโอกาสได้เจอมิตรสหายเพื่อนเก่า อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะ คนที่มีศักยภาพ คนที่มีสติปัญญา คนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนกลุ่มใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราสนับสนุนเราในมุมของตัวการงาน ส่งผลดีค่ะ อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ อะไรที่ทำกับบริวารลูกน้อง อะไรที่ทำกับคนที่อ่อนวัยกว่า หรือทำกับเพื่อนเก่านะคะ เอ่ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถือว่าจะมีเขาเรียกว่าผลดีกับ ดวงชะตาของตัวท่าน ดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยูตัวเนี้ยมาดาวคู่นี้เนี่ยเขาให้ผลปุ๊บปั๊บนะคะเป็นเป็นคู่รักที่มาแบบเขาเรียกว่าฉุกเฉินคู่รักกระทันหันมีโอกาสนะคะที่จะพบพบรักกับคนที่อ่อนวัยกว่านะคนที่เด็กกว่าหรือคนที่เข้ามาพัวพันในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะเรียกพัฒนาความสัมพันธ์แต่ตามตำแหน่งของตัวดาวคู่นี้เราเรียกกันว่าดาวที่มัน ไม่ได้ยืดเยื้อนะคะถ้าเป็นความรักก็แบบปุ๊บปั๊บเห็นแล้วก็ถูกใจนะเห็นแล้วก็ถูกชะตากันพูดคุยกันทัศนคติความคิดดูเหมือนจะไปกันได้แต่ว่าความสัมพันธ์จะยืดเยื้อยาวนานหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะคะแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทางว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยท่านใดที่ยังโสดคุณมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่อ่อนวัยกว่าในเรื่องของความเป็นปุตตะนะคะก็คนที่อ่อนวัยกว่าคนที่เด็กกว่านะคะหรือใครที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลก็มีโอกาสที่จะพบรักจากการเดินทางรวมถึงความรักจากโซเชียลก็ได้ความรักจากต่างถิ่นต่างที่ก็ได้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ได้เช่นกัน อิทธิพลของตัวดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธจะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวพุธโคจรเข้ามาสถิตร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ดาวมฤตยู ดาวพฤหัสและตัวดาวศุกร์ จะเห็นได้ว่าจะมีดาวโคจรเข้ามาสถิตอยู่ถึงห้าดวง และดาวแต่ละดวงเมื่อเขาโคจรร่วมกัน เขาก็เกื้อหนุนกัน เพราะว่าไม่มีดาวที่เป็นคู่ศัตรู ไม่เป็นดาวที่เป็นอริ เป็นดาวคู่มิตรนะคะ คู่ธาตุ คู่สมพลที่จะช่วยเหลือเรา หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นดาวที่มารวมกันแล้วเนี่ยมักจะให้ผลดีมากกว่าผลเสีย โดยเฉพาะการมาของตัวดาวพุธเนี่ยเขามาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ พร้อมกับสิ่งดีๆนะคะ เพราะดาวพุธเองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริ และเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะ ในช่วงแรกที่ดาวพุธโคจรอยู่ในราศีพฤษภนี้นะคะ ดาวพุธจะให้น้ำหนักของความเป็นดาวสุภะ สุภะหมายถึงความสุข ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้านะคะ หมายถึงโชคใหญ่ หมายถึงการเดินทางไกล ในช่วงแรกที่ดาวพุธโคจรเข้าไปเนี่ยนะคะ ทำให้เจ้าชะตาบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกล หรือโชคใหญ่จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ หรือท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์เข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ผู้ใหญ่อาจจะพิจารณายังไม่ตัดสินใจ แต่ในช่วงที่ดาวพุธโคจรร่วมกับดาวดวงต่างๆ อิทธิพลของดาวแต่ละดวงก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ส่งผลทำให้ผู้ใหญ่อาจจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆ ที่เจ้าชะตาเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วตัวดาวพุธเองนะคะ เป็นดาวที่เรียกว่าเก่งในเรื่องราวของการสื่อสารการเจรจา เป็นดาวที่ให้ผลดี แล้วประกอบกับดาวพุธเนี่ยค่ะ เขาอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสาร์เขาจะโคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็หมายความว่าเมื่อเขาโคจรเข้ามา เขาก็จะให้ผลทันที เพราะฉะนั้นท่านใดที่อาจจะไปทำธุรกรรม สิ่งต่างๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของตัวการเงิน การลงทุน ขอความช่วยเหลือ ขอการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือจากคนในครอบครัวนะคะ หรือจากองค์กรก็ได้ หรือจากที่ทำงานก็ได้ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธเขาโคจรอยู่ในราศีพฤษภนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบรับนะ มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน แต่อิทธิพลของตัวดาวพุธเขาก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ บางทีเราก็ต้องระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดที่จะสื่อสารเจรจาออกไป แต่ว่าอิทธิพลของความเป็นดาวสุภะจะให้น้ำหนักค่อนข้างที่จะมากกว่านะคะ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดในช่วงระยะเวลานี้ จะพูดจะเจรจาอะไรออกไปก็กลั่นกรองนะคะ สิ่งที่เราจะสื่อสาร เพราะทุกวันนี้เนี่ยคำพูดก็สามารถที่จะก่อให้เกิดศัตรูแล้วก็สร้างความขัดแย้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่เจรจาในช่วงระยะเวลานี้ก็อย่างที่บอกค่ะ บางครั้งการพูดอะไรที่มันไม่คิดหรือไม่ได้ไตร่ตรองนะคะ หรือพูดตรงเกินไปก็อาจจะนำพาความเดือดร้อนความเสียหายให้กับเจ้าชะตาได้ ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์ อันนี้ก็ให้ผลดีในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวความมีเสน่ห์ในมุมของเอ่อความรักก็ได้ ในมุมของตัวการงานก็ได้หรือท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปติดต่อเจรจาในมุมของตัวการงานความมีเสน่ห์ แล้วก็รู้จักใช้คำพูดก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้เจ้าชะตาได้เปรียบคนอื่นๆ ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสเจ้าชะตามีทั้งไหวพริบปฏิภาณและมีวาจาที่เขาเรียกว่าดีนะคะ พูดอะไรก็จะมีคนเชื่อถือคนคล้อยตามก็ทำให้เราเองมีโอกาสที่จะมีลาภผลจากคำพูดของเรา ดาวพุธโคจรร่วมกับดาวมฤตยูเจ้าชะตาก็เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะ ในช่วงระยะเวลานี้บทจะเป็นคนที่จริงจังในมุมของตัวการงานนะบริวารลูกน้องก็ให้ความเกรงกลัวนะคะทำอะไรทำจริงพูดจริงทำจริงนะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนที่กล้าที่จะพูดอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปเจ้าชะตาก็พร้อมที่จะเรียกว่าอธิบายหรือชี้แจงสิ่งต่างๆทำให้เกิดความกระจ่างในมุมของตัวการงานก็ถือว่าเป็นผลดีค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกร ในช่วงที่ดาวโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ